กับเรื่องเปิดด่านเนี่ย
ประชาชนทุกคนควรตื่นรู้ได้แล้วว่า
พวกมึงคิดเห็นยังไง นะ
นักการเมืองไม่ใช่ผู้อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
เออกูอยากรู้ว่า ฝั่งมึงอะเขาคิดเห็นยังไง แล้วก็ฝั่งกูเนี่ยเขาเขาคิดเห็นยังไง
นักการเมืองทุกคนที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ข้าราชการก็เหมือนกัน
เขายินดีให้เปิดไหมหรือยังไงนะ
ทุกระดับข้าราชการ พวกเขาไม่ได้อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน พวกเขาเลือกทำอาชีพ
ผมถามคำเดียวเห็นด้วยกับการเปิดด่านไหม
เหมือนเราเลือกทำนาทำสวนนี่แหละแต่คนพวกนั้นเลือกที่จะทำอาชีพ
ไม่ไม่เห็นด้วยค่ะ
เสียงเดียวกันหมดเลย
ไม่เห็นค่ะไม่เห็น
อาชีพนักการเมือง
ไม่เห็น
ไม่เห็น
ทำ
ทำไม
อย่าง
เงิน
อ่ะ
ค่ะ
ได้มาก
โอ้ยทำไมไม่เห็นเศรษฐกิจเราเสียหายนะ
ทั้งเงินเดือนทั้งสวัสดิการทั้งช่องทางที่จะทุจริต
ต่อให้เศรษฐกิจเราเสียหายถ้า ปิดประเทศ แค่ประเทศเดียว
ช่องทางที่จะโกย
ประเทศอื่นยังมีร่วมกับเราทำธุรกิจการค้ากับเราได้ทุกประเทศ
รายได้เข้าใส่ตัวเอง ช่องทางในการสร้าง
อ่า
ยกเว้นประเทศข้างบ้าน
ธุรกิจของครอบครัว
อ่า
ปิดได้ก็ดีค่ะ
พวกนักการเมือง
ถามว่า
อ๋อ
กับข้าราชการ
ประเทศไทยกระทบไหมก็กระทบนะคะ
ทุกวันนี้นะ
อ๋อ
แต่ตัดไปเถอะเพื่อต้องเอาแผ่นดินเพื่อประชาชน
คือปรสิต
อืม
และประชาธิปไตย
ประชาชน
คืนของเรามาเถอะค่ะ
ที่ยังคงบ้ากับประชาธิปไตยอยู่ตอนนี้ก็คือพวก
ถ้าขาดเพื่อนบ้านคนเดียว คิดว่าเสียหายแต่ก็น้อยดีกว่าให้เข้ามาเป็นพันธมิตรแล้วมา
พวกโง่
หักหลังกันเหมือนเดิม
อืม
นะ
ประชาชนทุกคนควรตื่นรู้ได้แล้วว่า
ไม่มีมาม่าจะกินยังทำเป็นแอคนะครับ
นักการเมืองไม่ใช่ผู้อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
ผงชูรสก็หมดแล้วมาม่าปลากระป๋องก็หมดแล้วนะ
นักการเมืองทุกคนที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ข้าราชการก็เหมือนกัน
ยังทำเป็น acting นะครับ ยังทำเป็นถามว่า
ทุกระดับข้าราชการ
ฝั่งไทย มีคนอยากเปิดด่านไหม
พวกเขาไม่ได้อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
นะครับ อยากจะเปิดก็ขอร้องเขาดๆ
พวกีเขาเลือกทำอาชีพ
นะออกมาขอร้องว่าอย่าเปิดด่านนะครับ
เหมือนเราเลือกทำนาทำสวนนี่แหละแต่คนพวกนั้นเลือกที่จะทำอาชีพนักการเมือง
คือฝั่งไทยเนี่ยไม่มีใครอยากเปิดด่าน นะเพราะว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นประเทศที่ผลิตนะครับ
อาชีพนักการเมืองทำเงินได้มากกว่า ทั้งเงินเดือนทั้งสวัสดิการทั้งช่องทางที่จะทุจริต
เขมรเป็นประเทศที่บริโภค นะ คนผลิตเนี่ยต่อให้เขาขาดทุน
ช่องทางที่จะโกย
หรือว่าต่อให้เขาขายไม่ออกเนี่ย
รายได้เข้าใส่ตัวเอง ช่องทางในการสร้าง
นะครับเขาก็ยอมนะ
ธุรกิจของครอบครัว
แต่คนที่บริโภคเนี่ย
พวกนักการเมืองกับข้าราชการ
ถ้าไม่มีกินเนี่ย
ทุกวันนี้นะ
ตายนะ นะครับต่างกันนะคนขายกับคนซื้อเนี่ยต่างกันนะ
คือปรสิต
คนขายเนี่ยเขาผลิตแล้วเขาขายในบ้านเขาก็ได้นะครับ
ประชาชน ที่ยังคงบ้ากับประชาธิปไตยอยู่ตอนนี้ก็คือพวก
ขายไปลาว ขายไปเมียนมานะครับหรือว่าประเทศอื่นๆก็ได้นะครับ
พวกโง่ พวก
นะแค่ขาดเขมร
พวกกินยา
ก็ได้นะครับเขาก็ได้นะแค่ขาดกำไรไปนิดๆหน่อยๆนะครับ
ประชาชนทุกคนควรตื่นรู้ได้แล้วว่า นักการเมืองไม่ใช่ผู้อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
แต่คนกินเนี่ย อืม มันไม่มีจะกินนะ
นักการเมืองทุกคนที่มีอยู่ตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นแม้แต่ข้าราชการก็เหมือนกัน
มันต่างกันนะครับทุกคนนะ ไม่มีข้าวกิน
ทุกระดับข้าราชการ
ไม่มีชูรสไม่มีมาม่ากินเนี่ย
พวกเขาไม่ได้อาสามารับใช้พี่น้องประชาชน
มันอยู่ไม่ได้นะ ฝั่งนี้เขายอมแหละนะครับเขายอมขาดทุน
พวกเขาเลือกทำอาชีพ
นะ
เหมือนเราเลือกทำนาทำสวนนี่แหละแต่คนพวกนั้นเลือกที่จะทำอาชีพนักการเมือง
เขายอมขาดทุนเขาอยากได้ดินแดนของเขาคืน นะครับ แต่ฝั่งเขมร
อาชีพนักการเมืองทำเงินได้มากกว่า
ยังไงล่ะตอนนี้ ดิ้นแหละ
ทั้งเงินเดือนทั้งสวัสดิการทั้งช่องทางที่จะทุจริต
นะครับ ดิ้นแหละแต่ยังมี
ช่องทางที่จะโกย
ยังมีอีโก้นะครับยังมี acting นะ
รายได้เข้าใส่ตัวเอง
ยังทำท่าเป็นพูดว่า
ช่องทางในการสร้าง
ฝั่งนู้นอยากเปิดไหม
ธุรกิจของครอบครัว
นะครับเดี๋ยวจะถามคนฝั่งนี้ให้นะ
พวกนักการเมืองกับข้าราชการ
อืม นะครับไม่มีจะกินแล้วทำท่านะนะครับทุกคนนะ
ทุกวันนี้นะ คือปรสิต
คืออย่างว่าแหละนะ
ประชาชน
เขมรเนี่ยก็เอโก้สูงตั้งแต่ไหนตั้งแต่ไรแหละนะ
ที่ยังคงบ้ากับประชาธิปไตยอยู่ตอนนี้ก็คือพวก
ขนาดปิดด่านยัง